ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมของมวยไทยค่ายพลันชัยนะครับอาจารย์นูโวสิทธิ์ ชูโชคนะครับฝากประชาสัมพันธ์มาถึงคู่ชิงชนะเลิศแล้วครับไปดูไปฟัง เจ้าของส่วนสูง175เซนติเมตรลูกศิษย์ของท่านนายกเอท่าศาลาคุณอภินันท์ชาวลิตครับลุ้นอยู่หน้าจอช่อง3น้ำเงินอรุณฉายนะครับ มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์79 ครั้งชนะ61แพ้16เสมอ2วัย27 ปี181เซนติเมตรลูกศิษย์ของเสียบู้ครับคุณประดิษฐ์สลิดอภิรักษ์ คุณสมิงขาวคุณประสิทธิ์รอบรรยายความมันอยู่เชิญครับ
สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้ก็เป็นคู่มวยที่ ทั่วประเทศฝ่ายแดงนะครับดวงสมพงษ์ก็เสียท่า โดนน็อกในยกที่4นะครับ
เอาละครับนาทีระทึกใจที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วนะครับ คู่ชิงชนะเลิศมวยรอบอีซูซุครั้งที่ 20 ไปดูเส้นทางสู่รอบชิงชนะ ลูกศิษย์ของท่านนายกเอท่าศาลาวันนี้ให้ลูกชายมาถอดสายมงคลด้วยตัวเองเลยครับให้น็อกให้กับทางด้านของอรุณเดชนะครับในนัดที่ 2 รอบแรกนัดที่ 2 รอบแรกนัดสุดเขียวปอพงสว่าง เข้าชิงชนะเลิศนะครับส่วนทางด้านของอรุณเดชเพชรสุภาพันธ์ นัดแรกชนะคะแนนณัฐเกียรติทอพราน26นัดที่ 2 ชนะน็อก Duangsompong Nayok A-Thasala ในยกที่ 4 รอบแรกทางด้านของอรุณเดชชกแค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับจากนั้นเข้าสู่รอบรองชนะเลิศตัดเชือก ชนะคะแนนเพชรพันลบศิษย์2พี่น้องเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนี่คือคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบอีซูซุครั้งที่ 27 เคยเจอกันมาแล้ว 1 ครั้งนะครับ
สมศักดิ์ศรี
ในรอบแรก
มาเริ่มบนเวทีเลยนะครับ อรุณเดชที่ซ้อมอยู่ที่ สิทธิ์บุญมีนะครับ ของ นี่ ตัวเดียวของก้องศักดิ์ว่ากันเถอะ รูปร่างช่วงชกนี่ได้เปรียบนะครับหนุ่มด้วย แต่ว่าดวงสมพงษ์นี่นายกเอท่าศาลาวันนี้ติดธุระนะครับลูกชายมาถอดมงคล แล้วก็ที่เรียนให้ทราบไปแล้วว่าจะบอกว่าดวงสมพงษ์นี่สามารถคว้าแชมป์ของมวยรอบอีซูซุไปได้เนี่ยเงินรางวัล1 ล้านนะครับแล้วก็รถกระบะอีซูซุอีก1 คันนี่ยกให้กับดวงสมพงษ์ไปเลย
ยกให้หมดเลยนะครับนายกเอท่าศาลานั่นคือหัวใจของท่านนายกเอท่าศาลาเลยครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคนที่ถอดสายมงคลให้กับอรุณเดชก็คือกำนันเฉลียวศรีพึ่งนะครับแต่ว่าด้านหลังด้านล่างอาจารย์บุญมีอยู่นะครับอาจารย์บุญมีแพ้วพลสงฆ์ เคยทำนักชกในสังกัดได้แชมป์มวยรอบศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยไปแล้ว หลายรอบนะครับ
มาดูบนเวทีนะครับ กรรมการธันวุฒิรังรองนุสรณ์ ถึงเคยชนะมาแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้อาจจะไม่เหมือนวันนั้นก็ได้ อะไรก็เกิดได้นะครับเรื่องของมวยโดยเฉพาะศึกเจ้ามวยไทยนะ
กองเชียร์มาทั้งสองฝั่งเลยครับ อรุณเดชรอบแรกยังไม่แพ้ใครรอบรองชนะเลิศก็ยังไม่แพ้ใครครับ ในขณะที่ดวงสมพงษ์ก็สะดุดแพ้ครั้งเดียวให้กับทางด้านของอรุณเดชหมดยกแรกเดี๋ยวกลับมาตามต่อครับ
ซึมชนิดอะคริลิกตัวจริงยืดหยุ่นสูงสุดถึง 6 เท่าใช้กันซึมดาดฟ้าหลังคารอต่อผนังทำให้บ้านเย็นลงได้ถึง 8% เป็นการชมยกที่ 2 ครับ
มาเริ่มยก2นะครับของคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบอีซูซุ ชนะเลิศรับไป1 ล้าน มาดูแดงอรุณเดชน้ำเงินอรุณเดชนะครับฝ่ายแดงดวงสมพงษ์ นี่แข้งซ้ายไปดอกหนึ่งแล้วหลวมไม่ได้นะครับอรุณเดช
นั่นแหละครับน่าสนใจนะครับ ดวงสมพงษ์ในวัย32 ปีนะครับในวัย32 ปี ตอนรอบรองชนะเลิศรอบตัดเชือกนี่พลิกชนะคะแนนทางด้านของบัวเขียวนี่วันคล้ายวันครบรอบวันเกิดพอดีเลยครับ นี่เจ้าของแชมเปี้ยน4เส้นนะครับค่าตัว 120,000 บาท นั่นคืออดีตความยิ่งใหญ่ของดวงสมพงษ์
มาดูบนเวทีนะครับโอ้โหนี่ ปรมาจารย์เลยทีเดียวลูกนี้นะครับ เขี่ยง่ายๆนะครับไม่ฟาวด้วย โอ้โหวันนี้นะครับอายุเป็นเพียงตัวเลขหรือเปล่า แต่ว่ากระดูกชั่วโมงแล้วนี่ต้องยอมรับเลยใส่ล้วนๆไหนนะครับอรุณเดชปล้ำได้หรือยังตีได้หรือยังยังไม่ได้กรรมการฐานพุทธแก่แยก
นั่นแหละครับ27 ปีนะครับอรุณเดชรุ่นน้องรุ่นหลังนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีฐานวุฒิรังรองอนุสรณ์ครับให้คะแนนด้านล่าง3ท่านประภัยประเทศ พิทักษ์ทองแผ่แล้วก็พิจิตรพรหมคง
มาดูนะครับ โอ้ใช้วิชาเหินเลยเนี่ย ทางดวงสมพงษ์ อรุณเดชต้องเดินแล้วนะครับ ลงกว่าสดกว่า มา ยิบตาแล้ว ดวงสมพงษ์ ซ้ายนะครับเอา
นั่นแหละครับครบเครื่องหลากหลายเลยครับ กลายเป็นมวยเกมรับเลยครับดวงสมพงษ์ศอกอันตรายมากนะครับ เอาละครับอรุณเดชเกาะในได้ เพื่อนร่วมค่ายของก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีเอาละครับเกาะได้เด้งดี
มาโอ้ยปลายยกเริ่มตีได้นะครับอรุณเดช เดินตลอด อ้าวชน หาเรื่องถีบยาถีบเบิกทางโอ้ศอกของดวงสมพงษ์ เอากล้ามแล้ว
เอาละครับวงใน สู้เข่าเลยครับดวงสมพงษ์ ก่อนในนี้พื้นเดิมก็เป็นมวยเข่าดุดันไฟเตอร์นะครับ ดวงสมพงษ์วัย32 ปีวันนี้มาต่อยเกมรับนะครับ
เวลานี้มาดูนะครับว่านี่ประสบการณ์ช่วยได้หรือเปล่าแดงนะครับดวงสมพงษ์น้ำเงินอรุณเดช เอาหักไปทีหนึ่ง หนุ่มกว่าเยอะ ร่างกายดีเคยชนะน็อกมายก4น้ำเงิน
เอาละครับตั้งรับนะครับ เชื่อแทงด้วยเข่าขวาแล้วก็พลิกออกมา อรุณเชวัย 27 ปียังไม่เคยประสบความสำเร็จใดๆมาก่อนครับ โอ้โห
แม่ต้องยอมหมดยกที่สอง มาลุ้นกันต่อบนเวทียก3นะครับ รางวัล1 ล้านนะครับจากอีซูซุแล้วแต่เข็มละ500แอนตาซินเลยทีเดียวถ้าเสียบแล้วอรุณเดชเดินชนเลย หาเรื่องอย่างเดียวดับเครื่องชนเอาชนได้หรือไม่ Duangsompong โต้ มีศอกมีอ้าวไหนของอรุณเดชนม
นั่นแหละครับอาศัยความสดแหละครับเดินหมดแล้วครับทางด้านของอรุณเดช นักชกจากกาฬสินธุ์นะครับ27 ปีก็มาลาสายกาฬสินธุ์แล้วครับ วันนี้นี่คุณพ่อขนกองเชียร์มาเพียบเลยครับ เอาละครับ Duangsompong ล็อกใน สามเหลี่ยมตรงมุมระฆังพยายามบีบเนี่ยครับสู้เข่าครับหนีไม่ออกต้องสู้เข่า
เวลานี้ดูประสบการณ์กับร่างกายนะครับร่างกายน้ำเงินประสบการณ์อยู่กับแดง อดีตแชมป์นี่หลายเส้นเลยทีเดียวอายุมากกว่าแต่ว่ายังใช้ได้เลยเสียไปดอกหนึ่งอ้าวอรุณเดชอ้าว ยุกยิกยุกยิกยุกอ้าวเหน็บไปเหน็บไปสองทีแต่อ้าวมาดูแม่ยังวัดดวงกันเลยนะครับ
นั่นแหละครับ ซ้ายได้ขวาดีนะครับเน้นที่วงในนะครับทางด้านของอรุณเดช Duangsompong ขึ้นคอได้กลางเวทีพลิกมาอยู่ด้านล่างอ้าวบิดลงไปแต่ว่าตัวเองเสียหลัก อยู่ด้านล่างนะครับกองกับพื้นเวที เริ่มต้นกันใหม่ เดินใส่ไม่หยุดเลยครับอรุณเดชอ้าว
อ้าว ได้คืนได้คืนได้คืนโอ้โหมันมากเอาหมัดโอ้เสียบมาไม่ระวังตัวเลยนะครับอรุณเดช โอ้ โดนไปสองดอกนะครับอรุณเดช โดนแทงเข้าลิ้นปี่เหมือนกันนะ
เอาละครับหุ้นแล้ว Duangsompong กลับมาได้แล้วครับกลับมาสู่เกมของตัวเองได้แล้ว เอาละครับ อรุณเดช ไปเร่งมากครับ กลางยกนะครับกลางยกครึ่งทางของการแข่งขันยกที่3นะครับนี่คือคู่ชิงชนะเลิศความมันความเร้าใจของนัดชิงชนะเลิศอีซูซุครั้งที่27
โอ้โห อรุณเดชไปโดนลำตัวนะครับ โดนลำตัวทำท่าจะจุกด้วยอ้าว หายแล้วเดินชนอีก ไม่ระวังตัวไม่ได้นะครับอรุณเดช Duangsompong ลูกเก๋ามีเยอะมากเลยเสียไปดอกหนึ่ง โอ้แล้วเหน็บไว้เลยมาทักวุฒิแดงแย่
โอ้โห เอาละครับต้นยกกลางยกปลายยกอ้าวอรุณเดชแทงเข่าซ้ายได้ แขนได้ โอ้โห
สนั่นหวั่นไหว
เข้มข้นเลยครับดูเดือดเร้าใจเลยครับ
สนั่นหวั่นไหวสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับคู่ชิงชนะเลิศเอาเสียไปดอกหนึ่ง เอาตีได้อรุณเดชเอา มายังไม่ไปไหนนะครับกำกึ่งกำกึ่งตลอด
ให้คะแนนด้านล่างสามท่านนี้หนักใจแน่นอนครับอ้าวศอกขวา พลประเทศพิทักษ์รองแพรแล้วก็พิจิตรพรหม เอาเลยครับคนหนึ่งเดินพล คนขวางหน้าตั้งแทง โอ้โห อย่างนี้ถึงดีกาแน่นอนถึงดีกาแน่นอนครับ
โอ้ หมดยกที่3โอ้โห
ครับใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเคล็ดขัดยอกแมลงกัดต่อยวิงเวียนศีรษะเป็นหวัดคัดจมูกสูดดมได้มีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปตราหัวม้า BKP รูปหมากชั้นดีคุณภาพสูงมีจำหน่ายแล้วที่ร้านศูนย์บริการซ่อมช่วงล่างทั่วประเทศ
มาลุ้นต่อยก4นะครับผู้ชิงมวยรอบอีซูซุเงินล้าน ฝ่ายแดงดวงสมพงษ์ น้ำเงินอรุณเดชอ้าวเดินชนเลยอย่างเดียวแล้วหนุ่มกว่า เอาหมัดไปหมัดหนึ่งเอาการได้ไม่ได้ เอาเสียบไปอรุณเดชเสียบอีกดอก2ดอก3ดอกเอาเหน็บไปที่มุม ดวงสมพงษ์แก้ไม่ได้นะครับโดนไป4ดอก
นั่นแหละครับได้หมดถ้าสดชื่นเลยครับมาแบบเต็มถังเต็มสูบครับ ดวงสมพงษ์นั้นมุ่งสู่แชมป์เลยครับใจเกินร้อยในขณะที่อรุณเดชก็มาเพื่อแชมป์เหมือนกันนะครับ วันนี้ นัดชิงชนะเลิศได้รับเกียรติจากโปรโมเตอร์ใหญ่ในวงการมวยเมืองไทยเลยครับสมหมายสกุลเมตตาแล้วก็ชุนเกียรติเพชรครับอยู่ในสนามด้วย
ยก
เอาละครับต่อ
เล่นแล้ว ออกมาต้นยกนะครับ ดวงสมพงษ์โดนไปหลายดอกเลยทีเดียวยังแก้ไม่ได้ อ้าวชนอ้าวสอกกลับ แม่ในแล้วนะครับ พอโดนในไปแล้วนิ่งแล้วทางดวงสมพงษ์
นั่นแหละครับผ่านครึ่งทางมาแล้วนะครับ แล้วก็ไฟที่ผ่านมาในรอบแรกนัดที่2นั่นแหละครับดวงสมพงษ์โดนน็อกยกนี้แหละครับเดี๋ยวดูต่อนะครับตามต่อน่าสนใจครับ
อ้าว ช็อตเลยนะครับดวงสมพงษ์ต้นยกออกมานี่โดนเลย หมดเลยนะครับ
โอ้ดูเหมือนว่าจะช็อตแล้วนะครับดวงสมพงษ์
อ้าว
เอาละครับอรุณเดชถึงตัวแล้วครับ ล็อกได้ แต่ว่าอาวุธที่ออกนั้นไม่เน้นครับอรุณเดชเดินต่อ
ไม่มีอาวุธแล้วนะครับนี่โอ้ยเสียบดอกนี้อยู่ไม่อยู่เอา ยกนี้ตั้งแต่เปิดยก4มานี่เหมาเลยนะครับ ทางอรุณเดชดวงสมพงษ์ทำท่ายอมเลยอ่ะ
เอาละครับ ตามต่อครับ นั่นแหละครับ โอ้โหอรุณเดช เป็นฝ่ายขยับเข้าหาอีกครั้งหนึ่งคว้าได้ โอ้โหอรุณเดชเดินไปคว้าอย่างเดียวเลยครับไม่มีอาวุธนำ
ยกนี้ยอมเลยนะครับดวงสมพงษ์ โดนต้นยกมาแล้วนี่หมดแรงเลยอ่ะ แก้ไม่ตกแล้วนะครับตอนนี้ อรุณเดชปล้ำ มือเหน็บ ทำอะไรก็เห็นหมดแล้วนะครับทำได้อย่างที่คิดอ้าวโดนหมัดไปหมัดนึงมีเห็นเหมือนกัน อ้าวในนี่ตีข้างเดียวตีข้างเดียวแล้วนะครับของอรุณเดช
โอ้โห เอาละครับ อยู่ในช่วงท้ายๆแล้วครับ ขวางหน้าได้อรุณเดชได้จังหวะเข่าซ้ายตึ๊บเข้าไป อยู่สามเหลี่ยมตรงข้ามมุมระฆังแล้วครับ ในช่วงท้ายๆครับของยกที่4หมดยกเดี๋ยวกลับมาตามต่อครับเดี๋ยวกลับมา
ไทยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมจำกัดนะครับผู้ผลิตน้ำจิ้มไก่และน้ำพริกเผาตราแม่ประนอม หลอดไฟ LED และสายไฟเลซีบำรุงร่างกายมีจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศสอบถามข้อมูล 026882324 ติดตามชมยกสุดท้ายของมวยคู่ชิงชนะเลิศครับ
ผ่านมา4ยกนะครับยก4เหมาเลยอ่ะ ดวงสมพงษ์นี่ถูกเหมาเลยนะครับอรุณเดชได้ตีม้วนเดียวเลยแล้วก็รายการวันทรงชัยในวันที่30นะครับและดำเนินขวัญโดมจะต่อยกับเคนมออนามันแล้วก็ลุงนิมิตจะชกกับดาวโรจน์ดวงใหม่นะครับมรกตคมสายไหมด้วย
แล้วก็ศึกเกียรติ
วันที่ 30และดำเนิน
เพชรวันที่7 กุมภาพันธ์นะครับที่ลุมพินีครับไปดูคู่มวยต่างสายต่างศึกครับโยธินกำลังร้อนแรงสุดๆเจอกับเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ แสนพระรันชัยใส่กับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนนะครับแล้วก็ ชัดชัยครับใส่กับปืนก้นครับ ตามต่อครับบนเวทียกสุดท้ายครับ นัดชิงชนะเลิศมวยรอบอีซูซุครั้งที่27ดูว่าทางด้านของดวงสมพงษ์ จะพลิกสถานการณ์สร้างปาฏิหาริย์ให้กับตัวเองได้หรือไม่เอาละครับ ก๊อกสุดท้ายแล้วนะครับ
ดูแล้วยก4นี่โดนทุกอย่างเลยนะครับรับสารภาพไปเลยอ่ะ ส่วนรายการมวยของจ่าทุยแสงมรกตนะครับกลุ่มพลังใหม่ในวันที่3ลุมพินีรายการนี้มาดูว่าสานิตนะครับจะต่อยกับคมยักษ์ฝีเมืองเลยแล้วก็รักสมหมายกับฟ้าเกรียงไกรด้วย
นั่นแหละครับ กาดสูงๆเลยครับแข้งขวา ที่ผ่านมานั้นเดินตลอดนะครับทางด้านของอรุณเดชเปิดฉากเดินตั้งแต่ยกแรก มาจนถึงนาทีนี้นะครับยกนี้ออกมาเนี่ยกาดสูงๆตั้งรับนะครับดวงสมพงษ์เอาละครับได้โอกาส อึดได้หรือไม่เอาละครับแข้งขวา เข้าสามเหลี่ยมหมัดซ้ายแม่ต่อยได้หมัดเดียวครับเจอคว้าคอล็อกแขนเอาไว้ครับ โอ้โห
พอโดนอาวุธแล้วก็หมดเลยนะครับ Duangsompong Nayok A-Thasala โอ้ย มาอะไรก็ทำได้หมดนะ ทุกอย่างเลยนะครับ กรรมการพันวุฒิ การแล้วนับเลยเพราะว่า ดูแล้วสถานการณ์อาการที่ ดูแล้วย่ำแย่เต็มทนเลยนะครับของ Duangsompong Nayok A-Thasala
นั่นแหละครับ ดวงสมพงษ์อรุณเดชนั้นแสดงสปิริตแล้วนะครับแสดงสปิริตแล้วครับ
เพราะว่ารอเวลาที่จะหมดยกที่จะคว้าแชมป์มวยรอบแล้วนะครับ ทางอรุณเดชเพชรสุภาพันธ์
เอาละครับในช่วงท้ายๆครับโค้งสุดท้ายใครจะเป็นแชมป์อีซูซุครั้งที่27หมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับเงินสด1 ล้านบาทครับ เงินสด1 ล้านบาทพร้อมรถปิกอัพอีก1คันมาแล้วครับคะแนนแรกประภัยประเทศครับ มาที่พิทักษ์ทองแพ ปิดท้ายที่
อีซูซุครับครั้งที่ 27 แล้วเกินครับ ในที่สุดครับ อาการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซล จำกัดนะครับได้ขึ้นเวทีอีกครั้ง